ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
ยำกุ้งสด
เออตอนแรกหนูว่าเจ๊จะมา
<laughs> ร้านป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ
ต่อมากุ้งสดกุ้งสดลาได้เผ็ดกลาง
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
บอกได้เลยยังไงบอกได้เลย
นี่กี่จะนิด
สี่
สี่อย่างใช่ไหม
สี่ถุง
พอแล้วค่ะ
ได้ไหม
ได้
แซ่บๆเอาแซ่บๆไปเลย <laughs>
ของตัวเองล้างกำลังนะ แพ้หอยแครง
สูตรสูตรปลาร้าคืออันไหนเอ่ยสีสีส้มนะฮะสูตรไม่ปลาร้าสีสีเขียวนะครับ น้ำยำป้ากบอบอบแต่เป็นรุ่นใหม่จะเป็น น้ำยำป้ากบสามแซ่บนะครับ
เผ็ดน้อย พอปะ รับแป๊บนึงนะจ๊ะต่อนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว ของตัวเองอะไรกุ้งสดกุ้งสด
ขวดละสี่สิบบาทนะฮะด้านนี้นะ เขาวางขายอยู่หน้าร้านนะแต่ไม่ใช่มีประจำนะสมสมมติว่าวันนี้เขาทำปุ๊บเขาก็จะออกมา วางขายมาโชว์นะฮะแบบนี้นะฮะก็สามารถซื้อกันได้หน้าร้านนะ สี่สิบบาทนะครับผมขออนุญาตจับนะเพราะว่ามันอยู่ในในขวดนะ นะ
แต่ถ้าแต่ถ้า แต่พวกนี้เหมือนมันก็เอาไปก็จะเบาลงไป รวมหมดเลยเนาะ
ก็ ขายกันทุกวันนะฮะป้ากบรอพวกเราอยู่นะฮะ
ยำนะ ปลาร้าไหม
ใครที่ผ่านไปผ่านมา หรืออยากจะมาอุดหนุนป้ากบแล้วก็เจอป้ากบ ตัวเป็นๆนะมาได้ที่นี่นะฮะแยกประจวบนะ
สี่สิบบาทจ้ะ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ล้า ฝาส้มคือปลาร้า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม อ่ะ ได้ไหม
อืมซื้อฝากกันเหรอครับ ซื้อฝาก
อาจารย์โปรโมทได้นะจ๊ะตัวเอง
หลายคนเนาะ
อ่าพี่ดาวดีค่ะ
เทียบเลย
พี่ได้ยังเหลืออีกชุดหนึ่งจำได้ไหมจำได้
อ่าพี่ด้ามา
จ้ะ ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ค่ะเราแป๊บเดียวไม่นานค่ะ
บอกได้บอกได้ ด้าสวัสดีครับ <laughs>
แล้วหายไปเลยอะ
จะเข้ากรุงเทพ
โอ้ยยุ่งมากเลยตั้งแต่ปีใหม่
โอ้
ใช่ไหม
ตั้งแต่ปีใหม่เลยเหรอ
ทำน้ำพริกรัวเลย
แล้วมาแล้วพอไม่ได้มานานก็จะเห็นอะไรมาใหม่ๆ
เนี่ยอยากกินมากเลย
เคยกินเปล่าเคยกินเปล่า
ต้องเขียนว่าอะไรอะยำไข่แดงไข่นกกระทาอะไร
ยำไข่แดงไข่นกกระทาใช่
ยำรวมไปเลย <laughs>
ได้ยินเสียงไข่แดงไข่แดงนี่เลยมาเลย
อันนี้ยำรวม
แม่สวัสดีค่ะ
นี่ก็เปิดไฟถ่ายอยากถ่ายมั่งอ๋อ
เขียนเขียนยำอะไรนะยำไข่แดงไข่นกกระทา
ไข่แดงไข่นกกระทา
แล้วใส่อย่างอื่นได้อีกไหม
ได้เอาเลยจะสำหรับพี่ได้ได้เอามาเลยเต็มที่เลย
ยำหอย แครง
หอยเจ๊กระดือย
ไข่แดง ไข่นก
โหนี่ได้เยอะเทียบ
ยำรวมยำรวม
เขียนขนาดนั้นก็ยำรวมไปเลย
บางอย่างมันก็ไม่อยากกินนะพี่โจ
อ๋อ
ใช่
ครับ
กุ้งกุ้งสุกก็ไม่กิน
อ๋อได้ได้
ปูจืดก็ไม่ค่อยกิน
เดี๋ยวอะไรที่ไม่กินจะไปทดแทนอยู่ตรงนู้น จะไปทดแทนที่ไข่เอาไหม
ได้งั้นเขียนใหม่เขียนยำรวมเหรอ
อ่า
ยำรวม
มันยังไม่หมดเนี่ยหอยนางรมหน่อย
ยำรวมหนึ่งชุด
ถามว่าพี่โจมันมันเยอะเยอะจริงแต่มันใส่ทุกอย่างคือว่าไอ้นู่นนิดนี่หน่อยพอรวมกันมันก็ดูเยอะอะ
ครับ นี่เท่าไหร่ครับ
แต่
อ่ะของพี่คิวยี่สิบสอง
สองร้อยห้าสิบยำรวม
สองร้อยห้าสิบ
แล้วได้ผักสองชุดคือมะม่วงชุดหนึ่งข้าวโพดชุดหนึ่งตอนนี้หนูพับปรับเป็นไงนะพี่ยา หนูปรับขอแบบว่าสองร้อยห้าสิบแต่ว่า หมดเลยคือให้หมดเลยเพราะว่าหนูเพิ่มมีเพิ่มของใช่ไหมแล้วก็ได้ข้าวโพดถุงหนึ่งมะม่วงถุงหนึ่งแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปมิกซ์รวมกันแล้วแต่หรือลูกค้าจะไปแบ่งเป็นสองชุดก็ได้ก็แล้วแต่ สิทธิ์ของลูกค้าแต่เราให้โปรอย่างเงี้ย
ให้ให้เขาก่อนก็ได้ แล้วก็ของพี่
ตอบ ลูกค้าน้ำยำมั่งนะ
เออนะ
ตอบเลย
ทักมาทางพี่เต็มเลย
ย่าไม่ใช่บางทีเขาตอบทักมาปุ๊บใจหนูตอบเลยคือหนูอะขายยำอย่างเงี้ย
แต่พี่ก็บอกอยู่ว่า
แล้วหนูขายยำจะกลับไปหนูล้างของ
พี่ด้าขายไปเลย
แต่หนูอะสองร้อยกว่าคนนะบางทีถ้าหนูกลับไปบ้านนะว่างหนูทยอยตอบกลับกันเลยแต่บางทีเขาไม่จบที่คำถามคำถามเดียว
ใช่ พี่รู้พี่เข้าใจ
อืม
แล้วก็ลามมาถึงพี่พี่ด้าฝากหิ้วน้ำยำประกบพี่ด้าฝากหิ้วน้ำยำประกบ
แต่คือตอบก็ได้แต่ว่าครบตอบครบหมด
เอาข้าวโพดประกอบไม่ล้า
เสียใจนะขอบคุณนะจ๊ะ
ข้าวโพดประกอบไม่ล้า
เผ็ดได้นะ
พี่โจมาคนเดียวเหรอฮะ
ครับนี่เข้ากรุงเทพนี่เดี๋ยวไปแล้วคลิปนะ
พี่โซยำอะไรนะ
เนี่ยหอยแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไข่เค็มสามอย่าง
เออมันกินไม่กี่อย่างมันก็ดีนะบางอย่างไม่ชอบกินไง
ใช่ใช่
ใช่ คะ
ขอจัด
ได้จ้ะ
แต่แม่แม่
ขอจานโฟม
หายหลายวันเลย
โอ
อืม
เมื่อวาน
้
สีเด็ด นี่มันคุณมะนาวตกลงไป
อ๋อมะนาวตก ใส่ได้นะผมอ่ะ
ครั้งก็จะกลับมาจากชุมพรที่มาซื้อนั้นน่ะ ยาว
สีพริกเป็นไงช่ำแบบว่า
อืมสีพริกฉ่ำมาก
มันข้นอ่ะ
คลิปใน YouTube ยังไม่ค่อยได้ทำเลย
นะ
คลิปใน YouTube ยังไม่ค่อยได้ทำเลย
วันนี้เขาบอก ช่ำแบบเนี้ย ช่ำ ช่ำอันช่ำ
ประกอบ พี่เอาวันเอาเผ็ดเผ็ดปานกลางนะ
ได้จ้ะ
เผ็ดปานกลาง
วันนี้แต่งตัวไม่โป๊นะห้ามมองแต่งตัวไม่โป๊ แต่งตัวไม่โป๊แต่แสบหมดแล้วเนี่ย
เดียวนิดเดียวนิดเดียวนะคะ
ได้จ้ะ อย่าเพิ่งทิ้งตัวเองอ่าได้เอาช้อนใหม่ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เติมเจ๊อย่างเดียวเนาะ
ได้แล้วนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ได้ ก็เนี่ยหนูถึงหนูถึงตอบหมด ที่ไม่มีค้างหนูถึงจะเก็บยอด ทั้งหมดที่ได้
นี่กลับ
สาม
นี่นี่สั่งอันนี้ไปหนึ่งสองสาม
ทำเสร็จแล้วอะ วันเดียว
สุดยอด
เอาไหม
สวัสดีครับพี่เล็
สามอย่าง
อะไรอะไรนะ
นี่หนึ่ง สองไข่เค็มด้วย
ได้
สามอย่างเผ็ด
อะไรปูเหรอ
เผ็ดกลางอ่า
ไข่แดงเค็มเนาะ
ไข่แดงเค็มหอย
เผ็ดปลาร้าได้
รู้จักนะครับนะครับ
ไม่ถ้าแบบแบบถ้าป้าเอาไอ้นี่
เอาอะไรมั่ง
ป้าไม่เอาไอ้นี่เลยใส่ไข่เค็ม
ก็เอานั่นด้วยไง
ไอ้นี่เอากุ้งแล้วก็ไข่เค็ม
อ๋อเอาตามเขาเลย
เห็นไหมไข่เค็มมีแต่คนอยากกิน
<laughs>
ไม่ต้องกลัวมีเยอะ
นี่นั่งดูไลฟ์อยู่ที่บ้านได้ยินไข่เค็มก็มาเลย
มีมีเยอะ หนูชิมมากไม่ได้เพราะว่ามันง้างปากไม่ได้ มันง้างปากไม่ได้
สวย ห้าสี่สามสอง
ไม่ชอบถ่ายรูปเลย
จ้า
เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปเลย พี่ด้านเออไลฟ์สดมันเป็นอะไรอะอยู่ๆมันเกิดมาโฆษณาเดี๋ยวโฆษณา
อ่าลองชิมชิม
เอาใหม่หัวเอียง
โฆษณาที่ไหน
ลองชิมหน่อยดิ ชิมรสชาติ
ก็ก็ต้องไปทำดีๆมันจะได้ตังค์หรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะได้ตังค์
ไม่ใช่ไม่ใช่ยูทูบ นะ
ใช่
เฟซบุ๊กใช่เดี๋ยวนี้มีโฆษณา
ไลฟ์เฟซอะ
ใช่ไหม
เข้าใช่
มีโฆษณาเข้า
กำลังงงว่ามันมันมันจะได้
ไลฟ์เฟซนะ
เออพี่ประกบต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะพี่โจเนาะ
มีรายได้อะไรมั่ง ครับ
ทำอะไรอะ
ผมก็ยังไม่ไม่ได้ศึกษาที
ไม่รู้เหมือนกันมันต้องสมัครมันต้องศึกษาพี่ก็ไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
จะวุ่นวายอีกไหม หอยแครง
มันจะมีรายได้เข้ามาแล้ว
อ่าไลฟ์สดเดี๋ยวนี้
กุ้งสดเนาะ
แต่ต้องมียอดคนดูเยอะ
ประกบเขาผู้ติดตามเยอะนะพี่โจ
ๆครับ
เอาไข่
อ่ะเดี๋ยวเราไลฟ์สดกันมั่งจะได้เงินมั่ง
อ่ะพี่โจหนูให้ลองไปกินดูอ่ะ
โหรู้เคยกินไอ้ไข่เนี่ย
ไข่
อ๋อ
ค่ะ
จริงมันอร่อยอ่ะหนูยังชอบเลย
แต่ข้าวโพดอย่างเดียวมั้ยแม่ไม่ไม่เอามะม่วงนะ
แยกไปเนาะ
ยำไปเลยกินบนรถกินบนรถ
ยำไปเลย ใส่ถ้วยเลยเนาะ ข้าวโพดอย่างเดียวใช่ไหมพี่โจ
อ่าข้าวโพดอย่างเดียว ข้าวโพดอย่างเดียว เท่าไหร่ไม่รู้ ดังมาปะ
มีเรืออยู่ภูเก็ตด้วยนะ
เฮ้ยตังค์บานไปไหนหมดแล้ววะ โอ้แจกคนนั้นหมดแล้ว
แจกไข่
แจกคนนั้นคนละร้อยสองร้อย
แจ้งจานหน่อย
เออนี่แบบนี้เลย
แต่ถ้าไข่แดงอะต้องกินกับอะไรข้าวพี่ได้
แซ่บ
อะไรนะ
ไอจานใหญ่อะ ฉันมีจานใหญ่สำหรับจานใหญ่ไง
ไก่แดงทำไม
ไข่แดงอะกินกับบุก
จริงเหรอ
จริง
ก็จัดมา
ไข่บุกไข่ก็เดี๋ยวจัดให้พี่ด้า
สวัสดีค่ะ
อือ
กินลูกชิ้นกัน ตามสบายเลยค่ะกินยำ
แต่กินทีต้อง ตอนแรกเนี่ยพี่ดามันเป็นอันนี้ไงเป็นชื่อนี่แต่หนูก็เลยเป็นเป็นชื่อร้านทีเดียวจบ
อืม
อืม
สามแซ่บ
ชื่อเดียวไปเลยจบ
ประกบสามแซ่บ
ชื่อร้านไปเลย
ได้ถูกต้องมันต้องอันนั้นแหละ
เนี่ยได้ตรงกัน ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับหลานประกบยำสามแซ่บนะฮะ
ไอ้ที่ เป็นตูด
เมืองประจวบครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าดูกันแวะกันได้นะจ๊ะ มัน พูดไม่ค่อยถนัด